ครับ นี่ก็อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสถานที่ของวัดจองคำนะครับ ที่ ที่สวยงามมากเป็น มหาเจดีย์พุทธคยานะครับ <laughs> ไม่ไม่ทราบผมอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่าครับสวยงามใหญ่โตมากนะครับ ใหญ่อลังการมากเดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปดูไปรับชมเดี๋ยวข้างในนะครับข้างในสวยงามมากเลยนะครับ ครับ เขาบอกห้ามส่งเสียงดังนะครับ ผมก็จะพยายามนิดนึงนะครับข้างในสวยงามมากนะครับท่านผู้ชม นะครับดูข้างบนนะครับเป็นไม้หินอ่อนนะครับ มีพุทธรูปนะครับ นี่ครับผนังต่างๆนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่คือด้านในของ พุทธคยานะครับ สวยงามมากของจังหวัดลำปางนะครับ นี่เลยนะครับข้างในนะครับ เขาห้ามส่งเสียงดังนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ เดี๋ยว เราไปชมด้านนอกกันต่อนะครับ ด้านหน้าท่านจะเห็นว่าสวยงามสูงนะครับสูงสูงมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับ อยากให้ท่านได้เข้ามาสัมผัสนะครับ สวยงามมากด้านหลังเป็นวิวนะครับ ด้านหลังนะครับแต่เอาดูความใหญ่โตของ ของสถานที่แห่งนี้ก่อนนะครับนี่เลยนะครับ นี่สวยงามมากเลยครับเป็นข้างนอกเป็นหินอ่อน นะครับนี่นะฮะผมเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ นี่ความใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับนี่